ผมซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้าครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครับ ก็ในความรู้สึกของผมไฟต์นี้ครับผมดีใจมากครับที่จะได้ขึ้นชกในรายการของ ONE Lumpinee ครับครั้งที่ สามสิบสี่ ผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นการชกกับ คนที่ทุกคนอยากดูครับคือรถถัง จิตรเมืองนนท์ครับคือทุกคนที่อยากดูอ่ะอยากดูผมในวันนั้นอ่ะแล้วก็คู่ผมกับรถถังในวันนั้นครับผมรู้สึก ดีใจครับและที่ได้มาชกในวันนั้นครับรู้สึกดีใจจริงๆครับ เข็มขัดแชมป์โลกชนิด <laughs> อยากได้ครับอยากได้อยากได้มากครับเพราะว่า เราชกมวยไทยมาเราก็อยากเป็นแชมป์มวยไทยครับ อยากได้มากครับ ในสายตาของผมก็รถถังเป็นนักมวยที่ บู๊ทรหดครับลูกทนทานอึดครับแล้วก็เป็นนักชกที่ไม่ยอมใครง่ายๆครับอยู่บนเวทีไม่มียอมครับในตัวผมเองก็ ในการซ้อมครั้งนี้ผมผมซ้อมมาเรื่อยๆแล้วผมผมรู้ตัวมาสักระยะหนึ่งเกือบ ตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆก็ถือว่าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับได้ ครับก็ไฟนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับเพื่อ ให้แฟนๆที่รอชมรอเชียร์ครับได้เห็นในวันนั้นครับผมผมตั้งใจที่จะ ไปทำให้ทุกคนเห็นในวันนั้นครับ ครับผมซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้าครับก็ฝากแฟนๆ ช่วยเชียร์ผมและเป็นกำลังใจให้ผมครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับผมในศึก ONE Lumpinee สามสิบสี่ครับเปิดช่องเจ็ด เอช ดี กดหมายเลขสามสิบห้าเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วเจอกันครับ